ทุกคนต่างอธิษฐานให้ถังซานอยู่เงียบๆภายในใจทหารกล้านับล้านของเทียนโตภายใต้การนำของจอมพลเกอหลงและแม่ทัพทั้งหลายกำลังคุกเข่าลงกับพื้นหันไปทางห้องโถงเพื่ออธิษฐานให้กับอ๋องหลันห้าวเทพสมุทรของพวกเขาในใจของพวกเขาอ๋องหลันห้าวเป็นเทพสงครามตลอดกาลเทพสงครามไม่มีวันดับสูญนิ่งหลงหลงและอ้าวซือขาสบตากันคู่หนึ่งพวกเขาล้วนมองเห็นความยากลำบากในแววตาของกันและกันพวกเขาไม่ได้บอกสิ่งเหล่านี้ให้ผู้ที่กำลังเฝ้ามองถังซานรับรู้ในความเป็นจริงการคืนชีพถังซานพวกเขามีความมั่นใจไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำถูกต้องทักษะที่2ของทักษะวิญญาณที่9ระดับแสนปีนั้นคือการหลอมรวมวิญญาณยุทธแสงแห่งการคืนชีพเงื่อนไขการหลอมรวมวิญญาณยุทธแสงแห่งการคืนชีพนั้นคือภายในหนึ่งชั่วยามหลังจากที่ตายลงร่างกายต้องไม่แตกสลายหลังจากฟื้นคืนชีพความแข็งแกร่งของร่างกายฟื้นฟูกลับมา 50% นิ่งหลงหลงและอ้าวซือขาทั้งคู่จะสูญเสียพลังวิญญาณเป็นเวลา1เดือนไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นทักษะการคืนชีพที่แข็งแกร่งมากเป็นทักษะวิญญาณสายสนับสนุนเพื่อการคืนชีพที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแสงแห่งการคืนชีพนี้มีเป้าหมายคือมนุษย์แต่ตอนนี้ผู้ที่นิ่งหลงหลงและอ้าวซือขาต้องการคืนชีพคือเทพสมุทรถังซานแน่นอนว่าพวกเขารู้ดีว่าการคืนชีพมนุษย์และการคืนชีพให้กับเทพเจ้านั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอย่าเพิ่งพูดถึงว่าแสงแห่งการคืนชีพของพวกเขาจะใช้ได้ผลกับถังซานหรือไม่แม้ว่ามันจะได้ผลค่าตอบแทนของการคืนชีพมนุษย์และเทพเจ้าจะเหมือนกันเช่นนั้นหรือหากคำถามเหล่านี้กับคนอื่นอาจจะลังเลแต่ในตอนนี้อ้าวซือขาและนิ่งหลงหลง